วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันครับ รู้สึกชีวิตมันสงบสุขไปว่ะ มาหาเรื่องใส่ตัวกันดีกว่า คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมเปิดพอร์ตหุ้นไปใช่ไหมพวกคุณก็ได้เห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าผมมีสไตล์การลงทุนยังไงบ้างชอบหุ้นแนวไหนคัดหุ้นอะไรเข้าพอร์ตบ้าง แต่สิ่งที่คลิปนั้นขาดไปคืออะไรรู้ไหมครับ คือหุ้นที่ผมไม่ได้ซื้อครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมา talk shit กันครับ เราจะมาด่าหุ้นที่ผมไม่ได้ซื้อกัน
Daddy, chill.
เอาใหม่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  วันนี้จะมายกตัวอย่างหุ้นที่ผมไม่ได้เลือกเข้าพอร์ต พร้อมบอกสาเหตุว่าทำไมผมถึงไม่ชอบหุ้นเหล่านี้ เพื่อเป็นไกด์ให้ผู้ชมเข้าใจกระบวนการคิดของผมมากขึ้น เป็นไง ดูดีขึ้นไหมแต่ประสบการณ์สอนผมว่าแม้แต่สินทรัพย์การลงทุนเนี่ยก็มีแฟนคลับกับเขาเหมือนกัน เช่น S&P 500 เนี่ย คลิปนี้ก็เลยจะคอมเมนต์แรงมากไม่ได้ เดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนจิตใจผู้ชมบางส่วน คือต้อง disclaimer ก่อนว่าหุ้นที่ผมกำลังจะยกตัวอย่างในคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ในพอร์ตหุ้นของใครหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคือผมไม่ชอบเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันเป็นหุ้นที่ไม่ดีเสมอไปนะ มันเป็นแค่ความเห็นของผมเฉยๆผมอ่ะจะมี taste ว่าไม่ชอบหุ้นสไตล์นี้ก็เลยเลือกที่จะไม่ลงทุน คือหุ้นที่อยู่ทุกตัวในตลาดเนี่ยมันอยู่ในตลาดหุ้นได้เนี่ยมันต้องมีศักยภาพของมันอยู่แล้วแหละไม่งั้นมันจะโตเป็นบริษัทมหาชนได้ยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ไม่ดราม่ากันเนาะ disclaimer ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะจริงๆคลิปนี้ไม่ต้องบอกก็ได้ผมไม่ได้มาป้ายยามาทำตรงกันข้ามโอเคหุ้นตัวแรกผมเคยเกริ่นมาหน่อยหนึ่งแล้วแหละ
เช่นถ้าคุณไปดู income statement ของ Tesla โอ้โห ขายรถได้เยอะเลย เงินเข้าบริษัททีละ 20 billion อ่ะ20,000 ล้าน หักนู่นหักนี่เหลือ net profit 2,000 ล้านครับ ซึ่งมันก็ไม่น้อยนะ แต่ถ้าเทียบกับ Nvidia นี่ Tesla กลายเป็นเด็กน้อยอ่ะคือไม่อยากจะก่อดราม่าใหม่นะ แต่ผมคิดว่า Tesla นี่อยู่คนละลีกกับหุ้น Seven Magnificent ตัวอื่นเบาๆอ่ะ เดี๋ยวทัวร์ติ่ง Tesla จะลงวัวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้มีโอกาสจะมาทำคลิปคุยเรื่อง Tesla
คือหุ้นเทสลาตัวแรกเอาแล้วกูคือก่อนที่พวกคุณจะง้างคีย์บอร์ดมาฟาดผมเนี่ยผมขอย้ำอีกรอบนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มาพูดถึงทั้งสองด้านนะคือผมทราบว่า Product เขาดีผมมาเคยทำคลิปอยากได้รถเทสลาอยู่แล้วด้วย
จริงๆแล้วเนี่ย Tesla เนี่ยเป็นรถที่ลึกๆแล้วเนี่ยผมแอบอยากได้เหมือนกันนะ
ถ้าผมมีตังค์แล้วผมจะซื้อ EV เนี่ยนะผมก็คงซื้อเทสลาแหละติดอย่างเดียวไม่มีตังค์โอเคนะประเด็นแรกคืออีลอน มัสคือจะเรียกว่าเป็นมาสคอตของเทสลาก็ได้นะคือเขามาคู่กันนึกถึงเทสลาก็ต้องหน้าอีลอนลอยมาใช่ไหมแล้วผมเนี่ยเรื่องนี้ถือเป็นดาบสองคมเพราะว่า CEO ที่เก่งเนี่ยมันก็จะพาบริษัทเจริญใช่ไหมซึ่งอีลอน มัสเนี่ยแกก็เก่งจริงแหละคือเป็นคนมีวิสัยทัศน์แล้วก็ powerful มากๆแต่ผมไม่ชอบบริษัทที่ CEO ตายไม่ได้ว่ะ CEO ตายไม่ได้เนี่ยหมายความว่าไงไม่ใช่คำว่าตายแล้วกันมันเหมือนแช่งกันเกินไปใช้คำว่า step down แล้วกันก็คือให้ทีเหลือแรกของการลงทุนของผมเลยนะคือผมจะไม่ชอบบริษัทที่ price in การมีอยู่ของ CEO เยอะเกินไปอย่าง Tesla เนี่ย price in ความเชื่อมั่นในตัวอีลอนเข้าไปเยอะมากในราคาหุ้นซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรขนาดนั้นนะอย่างที่เคยบอกไปคือถ้ากัปตันเก่งเนี่ยมันก็พาเรือไปได้ไกลใช่ไหมแต่ว่านี่เคสเนี้ยมันมากเกินไปผมยกตัวอย่างแล้วกัน3บริษัท top ของโลกสัตยา นาเดลล่าแห่ง Microsoft ซันดาพิชัยแห่ง Google แล้วก็อีลอน มัสแห่ง Tesla 3คนเนี้ย step down ลงจาก CEO ไม่ทำแล้วกลับบ้านไปเลี้ยงหลานคุณว่าบริษัทไหนราคาหุ้นชิบหายที่สุดครับ ไม่ต้องสืบปะคือเอาจริงๆนักลงทุนที่แบบ casual มากๆบางคนแม่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Google CEO ของ Google ชื่ออะไรอะอะไรอะไรพิชัยคนไทยหรือเปล่าอะอะไรที่ทำให้ผมพูดว่าอีลอนเนี่ยมีผลต่อหุ้นเทสลาเยอะกว่าที่ควรจะเป็นเอาข่าวล่าสุดเลยนะเพิ่ง 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองก่อนผมอัดคลิปเนี่ยซื้อหุ้นตัวเองครับ 1,000 ล้านทำหุ้นพุ่ง 5-6%ตลาดเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่า vote of confidence ก็คือสัญญาณความมั่นใจ ขนาดอีลอนยังมั่นใจหุ้นขนาดนี้ไม่ซื้อตามกันเหรอ ซื้อดิ ซื้อกระจายเหรอไม่งั้นหุ้นมันจะพุ่งขนาดนี้เหรอ นี่ผมทำคลิป talk shit เทสลานี่นั่งดูกราฟแม่งทำ all time high อยู่นะเนี่ยแทงสวนเอาเท่กันแล้วว่ะช่องเนี้ย แต่ว่าคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับว่าอีลอนมีผลต่อราคาหุ้นเยอะขนาดนั้นจริงๆเด้เชื่องานวิจัยครับ แม่งมีเป็น paper เลย The Musk Effect คือเขาวิจัยเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวมี abstract มี methodology ให้อ่านด้วยลองไปอ่านกันดูได้นะ เดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้ เอาจริงๆไม่ต้องสืบก็ได้ปะบางวันแม่งทวิตปั่นราคาหุ้นทั้งวันนะฝั่งไทยก็มีข่าวมาเหมือนกันนะอีลอนประกาศกลับบ้านทุ่มทำงาน 24 ชั่วโมงเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือมึงกำลังจะบอกว่าที่ผ่านมามึงไม่ได้โฟกัสกับงานเหรอครับ โอ้ CEO แม่งบริหารบริษัทมันทำ side quest คือผมรู้นะว่านอกจากเทสลาเนี่ยอีลอนเขายังมี SpaceX มี Twitter อีกที่แม่งทวิตไม่หยุด แล้วก็ลงมาเล่นการเมืองเพราะมีผลประโยชน์ทับซ้อนด้วย เรื่องนโยบาย EV ต่างๆ จะให้ทรัมป์เข็นให้ใช่ไหมคือผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งอีลอนลงไป support ทรัมป์เนี่ยก็เพื่อเทสลาแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากให้เทสลาเนี่ยโตด้วยยอดขายโตด้วยนวัตกรรมมากกว่ามี competitive advantage จากเรื่องการเมืองเป็นหลักอะคือมันดีอยู่แล้วแหละที่อเมริกาสนับสนุน EV ในประเทศเพื่อแข่งกับจีน แต่พอทรัมป์กับอีลอนทะเลาะกันอะก็หุ้นรูดคือมันวุ่นวายอะคือมันเป็นความวุ่นวายที่ผมไม่อยากยุ่งด้วยเท่าไหร่แม้ว่าจะมีคนทำกำไรได้มหาศาลในช่วงนี้นะมัน all time high อยู่แหละ ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะที่ถือหุ้นน่ะ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันไม่ใช่กำไรของผมแบบก็สบายใจ กูไม่อยากได้กำไรตรงส่วนนี้ก็ได้ คือมันร้อนอ่ะพอพูดถึงความ unpredictable ของหุ้นแล้วเนี่ยกลับมาดูที่บริษัท คือเทคโนโลยีแม่ง 10 เต็ม 10 vision แม่ง 10 เต็ม 10 แบบ robotaxi หุ่นยนต์ Optimus แต่พอ deliver นี่อีกเรื่องนึงเลยครับ ดูอย่าง Cybertruck ง่ายๆนะ ใครๆก็รู้เลยว่า delay หลายปี แถมตอนขายแม่งยังเป็นคนละราคากับตอนจองอีก คือ reputation แม่งแย่ขนาดไหนรู้ไหมขนาด MKBHD อ่ะที่เป็นยูทูบเบอร์ tech ฝั่งอเมริการู้จักกันปะคือเขาเหมือนกับคุณอู๋Spin9บ้านเราอ่ะคือรีวิวทั้ง tech รีวิวทั้งรถด้วย Marques Brownlee เนี่ยจอง Tesla Roadster 2 ไว้ 7 ปีอ่ะแม่งไม่ยอมส่งของ ล่าสุดมันหนักขนาดไหนรู้ไหมครับ ขนาดที่ว่า MKBHD อ่ะแม่งท้าโกนหัวโชว์อ่ะถ้าเทสลาสามารถส่งมอบ robotaxi ที่สามารถขับ Full Self Drive ได้เต็มรูปแบบ ในราคาไม่เกิน 30,000 ดอลลาร์ภายในปี 2027 ได้สำเร็จตามที่โมไว้ โกนหัวครับ
Notorious Elon stuff. He gets on stage, he says, "We're going to have this vehicle out for $30,000 before 2027." No, they're not. <laughs> There's just no way that they're actually going to be able to do that. I mean, if they do, let's say they do, I will shave my head on camera because I'm that confident they won't do it.
คือบริษัทแม่งไม่เหลือเครดิตขนาดคนแม่งท้าโกนหัวกันแล้วอะคนส่วนใหญ่ก็คือถ้าออกมาก็ดี ไม่ออกกูก็ทำใจแม่งยังไงก็ delay คือมันสู้พวก Apple ที่แบบปีนี้ออก iPhone 17 ปีหน้าออก iPhone 18 เดี๋ยว iPad แม่ง refresh อีกแล้ว หรือ TSMC อย่างเงี้ยปีนี้ผลิต 2 นาโนมิเตอร์แบบ mass produce ปีหน้าเริ่มขาย 1 นาโนมิเตอร์มาปี 30 อะไรอย่างเงี้ยไทม์ไลน์มันชัดเจน อะไรแบบเนี้ยเราสามารถเอามาคำนวณรายได้บริษัทคำนวณ fair value ก็ดู earning ได้แม่นยำกว่าแล้ว Tesla แม่ง PE 250 อะ คือ Market Cap ของ Tesla เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนรู้ไหมคือแม่งบ้ามากคือจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบชัดๆเลยนะ คือ Tesla ตอนนี้เนี่ย Market Cap 1.32 trillion ใหญ่กว่า Toyota Volkswagen Hyundai Ford BYD GM Honda Nissan Suzuki BMW Mercedes-Benz รวมกัน เอาบริษัทรถยนต์ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้รวมกันยังใหญ่ไม่เท่าเทสลาคุณว่า valuation ของ Tesla แม่งใหญ่ขนาดนั้นจริงๆเหรอวะ ในขณะที่ยอดขาย Tesla มันเริ่มชะลอตัวคู่แข่งรถ EV เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่คนแม่ง bet กับอนาคตไว้เยอะมาก bet กับ robotaxi วิ่งทั่วเมืองหุ่นยนต์ Optimus มีในบ้านทุกหลัง คุณเชื่อมั่นใน vision ของอีลอน มัสก์หรือไม่ พอละเทสลาแม่งได้ airtime เยอะไปแล้วคลิปนี้ เราต้อง talk shit Seven Magnificent ตัวอื่นต่ออีกตัวที่2 Meta คือหลายๆคนเนี่ยจะสังเกตว่าผมมีหุ้น Seven Magnificent หลายตัวใช่ไหมแต่ตัวหนึ่งที่ผมไม่เคย mention ถึงเลยคือ Meta เรียก Facebook แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆจริงๆแล้วผมไม่มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษกับ Facebook นะ ก็เป็นโซเชียลมีเดียที่ใหญ่สุดในโลก revenue จากโฆษณารับแบบจุกๆ Net Profit ไตรมาสละ 10 กว่า billion ส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยมันคือ business model ที่มันพึ่งพารายได้จากโฆษณามากเกินไปหน่อยคือมันเกิน 95%อะทุกเว็บไซต์ที่สามารถแย่งเวลาจาก user ไปจาก Facebook ได้ คือคู่แข่งทั้งหมดที่สามารถกระทบกับ revenue ของ Facebook ได้โดยตรง คือช่วงแรกเนี่ย Facebook ทำไงรู้ไหม take over แม่งเลยครับ Instagram กำลังมาแรงเหรอ ซื้อแม่งเลย
I'll have that. I'll have that. I'll take that. And then I'll just f off.
อันเนี้ยตอนแรกเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องการผูกขาดด้วยนะ ช่วงหลังๆศาลอเมริกานี่แม่งจ้องเล่นงานเรื่องนี้แล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่โดนไหลเพราะโซเชียลมีเดียมันยังใหม่มาก ส่วนที่ take over ไม่ได้อย่าง TikTok เนี้ยก็กลายมาเป็นคู่แข่งแย่ง revenue เฉยเลย แต่บางคนก็อาจจะสังเกตว่า อ้าว แต่ผมถือ Google นะ ซึ่งเป็นบริษัทที่พึ่งพา revenue จากโฆษณาเหมือนกัน อย่างแรกเลยก็คือพอร์ตของ Google เนี่ยมัน diversify กว่ามาก คือมี Search Engine มี YouTube มี Google Play มี Google Cloud อย่างที่ 2 ก็คือผมชอบโมเดลโฆษณาของ Google ที่เป็น Search Engine มากกว่า คือโฆษณาจาก Facebook Instagram YouTube สังเกตว่าผมรวม YouTube เข้าไปด้วยนะ คือมันจะเป็นโฆษณาที่มันเด้งมาที่เราใช่ไหมคือฝั่ง buyer เนี่ยเขาจะ target ลูกค้า ถ้า demographic ของเราเนี่ยตรงกับลูกค้ากลุ่มที่เขาอยากจะโฆษณา เขาก็จะเอาโฆษณานั้นมาโผล่บนหน้าไทม์ไลน์เราครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นการซื้อ impression เล่นกับ brand awareness เล่นกับ impulse purchase ซึ่งถ้าเศรษฐกิจมันชะลอตัวเนี่ยเม็ดเงินโฆษณาส่วนนี้มันก็จะหดตัวก่อนใครเพื่อนเลย ตัดภาพมาที่โมเดลโฆษณาของ Search Engine ลูกค้าต้องการอะไรจะพุ่งเข้ามาหา Google แล้ว Google เนี่ยก็จะไปให้ผู้ให้บริการเนี่ย bid แย่งราคากันเพื่อซื้อพื้นที่โฆษณา เช่นวันก่อนผมเรียกช่างไฟมาซ่อมไฟที่บ้านแฟน ผมเข้า Google Search ช่างใกล้บ้านฉันขึ้นมาเต็มเลย ก็คือพวกนี้เนี่ยซื้อโฆษณาไปให้อยู่result บนสุดคือใครที่เคยใช้ Google Ads ซื้อโฆษณาเนี่ยจะรู้มันแพงแพงมากเพราะมันเปลี่ยนคลิกเป็น revenue ได้ทันทีอ่ะในทาง marketing เนี่ยเขาเรียกลูกค้ากลุ่มนี้ว่า hot lead คือลูกค้าเนี่ยจะซื้ออยู่แล้ว Google แค่เอาผู้ให้บริการเนี่ยมาเสิร์ฟให้คือพิมพ์ใส่ Google ไปครับว่าอยากกินพิซซ่าเท่านั้นแหละร้านพิซซ่าก็จะแย่งกัน bid ชิบหายไว้ป่วง คลิกหนึ่งนี่เผลอๆเกิน 50 บาทอีกนะ อันนี้บอกเฉยๆนะ ว่า search แล้วคลิกเล่นๆนะอย่าไปทำกับร้านเล็กๆนะ สงสารเขาบาง keyword แม่งโคตรแพงอ่ะใครเคยทำจะรู้ จ่ายทีแม่งโคตรเจ็บ ในทางกลับกันเนี่ย Facebook เนี่ยมันเป็นโฆษณาประเภทพยายามสร้าง demand มันจะ convert ยากกว่า เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เป็น cold lead เป็นลูกค้าตัวเย็น หลายๆคนเนี่ยเปิด Facebook มายอมรับเถอะไม่ตั้งใจจะซื้อของอะไรหรอก โดนป้ายยาทั้งนั้นแหละ พูดไม่ครบเดี๋ยวมันจะมีคนมา nitpicking อีก คือมันจะมีกลยุทธ์อีกอย่างก็คือ retargeting คือยิงโฆษณาซ้ำไปที่กลุ่มลูกค้าที่มีแนวโน้มจะซื้ออยู่แล้ว เช่นบางคนเคยไปดูรองเท้าไนกี้บนเว็บมา แล้วคุณก็มาเล่น Facebook ครับเท่านั้นแหละครับรองเท้าไนกี้ก็จะตามคุณมาด้วย มันก็จะมาง้อซื้อสี่ซื้อสี่ไม่สนใจจริงๆหรอ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า warm lead คือยังแค่อุ่นๆอยู่ นี่คือความต่างระหว่าง hot cold warm และก็เป็นสาเหตุที่ผมคิดว่า business model โฆษณาของ Google เนี่ยมันเหนือกว่า ส่วนโฆษณา YouTube เนี่ยถ้าใครไม่อยากดูก็มี YouTube Premium ซึ่งก็เป็นรายได้จาก subscription อีกหนึ่งทาง คุณคิดว่าถ้า Facebook คิดตังค์รายเดือนแล้วเอาโฆษณาออก จะมีคนจ่ายตังค์ให้พี่มาร์กกี่คน ก็นั่นแหละครับ พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาก็รู้ตรงนี้อยู่แล้วแหละ เขาก็เลยพยายามทุ่มงบลง R&D ลงทุนกับ AI ลงทุนกับ Metaverse พยายามสร้างช่องทาง revenue ใหม่ๆคือเผาเงินไปเยอะมากๆ ตอนนี้เผากับ R&D รัวๆเลยพยายามสร้าง Meta Quest VR Headset Accessory ต่างๆทำฮาร์ดแวร์ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน พอจะเป็นรูปเป็นร่างจะก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลัก revenue ใหม่ได้เลย เพราะฉะนั้นที่ผมลงทุนระยะยาวในวันนี้เนี่ยผมก็จะเลือกลงทุนกับ Google ก่อนเพราะผมชอบ business model ของ Google มากกว่า อันนี้ก็เหมือนเดิมเป็นหมูที่ผมไม่ได้คิดจะซื้อ แต่ว่าราคาแม่งก็วิ่งไปพร้อมกับหุ้น tech เรื่อยๆ กูก็ตกรถไปเรื่อยๆ หุ้น Mag 7 ตัวต่อมาที่ไม่มีในพอร์ตก็คือ Apple ผมเนี่ยก็เป็นติ่ง Apple คนหนึ่งนะ ก็มีของเกือบทุกอย่างที่เขาขายใน Apple Store ครับ มี iPhone iPad มี AirPods มี Mac ด้วย คือหมดเงินให้ Apple ไปไม่รู้กี่แสนแล้วเนี่ย คือผมมาชอบ Product ของ Apple นะ แต่ในแง่ธุรกิจเนี่ยผมไม่ใช่แฟนของ Apple เท่าไหร่ ที่เราลงทุนกับอะไรเราต้องอินกับสิ่งนั้นหน่อยใช่ไหมต้องมีความเชื่อมั่นอะ ผมไม่อะผมไม่สนับสนุน consumerism นะอันนี้เหมือนเป็นปัญหาส่วนตัวและไม่เกี่ยวกับหุ้นเท่าไหร่ คือผมไม่สนับสนุนการเปลี่ยนมือถือทุกปีอะไรเงี้ยเอาง่ายๆการบริโภคเกินความจำเป็นไอ้วลีแบบของมันต้องมีอะไรเงี้ยคือบางอย่างอะของไม่ต้องมีก็ได้ คือผมก็เข้าใจนะ ในฐานะที่อยู่กับตลาดหุ้นเนี่ยระบบทุนนิยมเนี่ยบริษัทเนี่ยมันต้องแข่งกันออก Product ใหม่ทุกปี เพิ่มยอดขายทุกไตรมาสหุ้นมันถึงวิ่ง ผมทำใจเชียร์ให้คนพากันสร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์ไม่ลงเท่าไหร่วะ อันนี้เหตุผลส่วนตัว อย่างผมเนี่ยเปลี่ยนมือถือทุกๆ 4-5 ปี ซึ่งก็ขาดทุนยิ่งกว่าคนที่เปลี่ยนมือถือทุกปีอีกนะ เพราะราคามันตกอะ turn ไปก็เหลือเครื่องละไม่กี่บาท คนที่เปลี่ยนทุกปีแม่งเปลี่ยนเครื่องใหม่กิ้งออกไปราคามันดีกว่าเพิ่มเงินไม่กี่บาทแล้วใช้มือถือเครื่องใหม่ทุกปีด้วยแม่งยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย อันนี้ผมไม่ได้จะไปห้ามใครนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเทรนด์นี้เท่าไหร่ที่พูดมานี้แม่งเหตุผลส่วนตัวล้วนๆเลยไม่เกี่ยวอะไรกับหุ้นเลยคือมันเป็นหุ้นที่ดีแหละไม่รู้จะ talk shit ยังไงวะ คือในด้านหุ้นเนี่ยนะคือมันก็เป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่มากๆแล้วนะจะ expect growth แบบที่คุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตถือยาวมาบวกหลายเด้งไม่ได้เท่าไหร่แล้วแหละ ผมก็เลยอยากจะเอาแบ่งเงินไปลงทุนหุ้นที่มันมี upside สูงกว่าดีกว่าอะไรประมาณนี้แล้วผม Apple มันยังขาด the next big thing ที่จะทำให้มันก้าวกระโดดไปอีกขั้นอ่ะซึ่งก็เห็นความพยายามอยู่นะ ที่มันออก Vision Pro มาคอมพิวเตอร์สวมหัวที่โคตรแพง ตอนนี้เงียบไปแล้ว จบลงที่กลายเป็นของเล่นคนรวยครับ และ Apple เนี่ยก็ยังเป็นผู้เล่น AI ที่แข็งแกร่งสุดๆ เจ้าหนึ่งเลยนะเพราะได้เปรียบสุดๆ คือมีฮาร์ดแวร์ฐานผู้ใช้เยอะ คือยุค AI ยังไงมันต้องใช้ AI บน device อะไรสักอย่างของแล้วใช่ไหมและ Apple เนี่ยยังไงก็อนาคตไกลแหละเติบโตไปพร้อมกับยุค AI นั่นแหละครับคือแบรนด์มันแข็งแกร่งมากจน talk shit ยากอะแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้มาโฟกัสด้านดีไง กูจะมานั่งชมมันทำไมวะเนี่ยตัวสุดท้าย Microsoft คือผมอะชอบ Microsoft นะ แต่ไม่มีในพอร์ตเพราะว่านั่งทับมือไม่ไหวครับ มือลั่น ขายทำกำไรไป แล้วไม่มีโอกาสช้อนกลับมาอีกเลยเชื่อแม่งราคาพุ่งไม่หยุด ในฐานะศิษย์เก่า talk shit ไม่ได้ครับเผื่อเขารับกลับบ้าน จบแล้วคลิปนี้ ถ้าทัวร์ไม่ลงจะเป็นพระคุณอย่างสูง ใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ล้านหนึ่งเขาโชว์ด้วยเหรอครับ โชว์ดิทำไมอ่ะ จะ50,000วิวแล้วเนี่ย คลิปที่แล้วอ่ะ จู่ๆได้ตังค์มาเติมพอร์ต50 ดอลลาร์ทำไมจะไม่โชว์วะ